ฮัลโหล การทดลองกับน้องหมาประสบความสำเร็จแล้ว นายสามารถมาเอาเขากลับบ้านได้เลยตอนนี้ อ๋อ ได้ ฉันกำลังไป ตัวบ่งชี้ทางสรีรวิทยา ทุกอย่างก็ปกติดี เอาละ มันควรจะออกมาได้แล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก หืม ด็อกเตอร์มูสลี่ อ้าว ว่าไงคุณลิน เอ๊ะนี่ใครอย่างนั้นหรอ อ๋อ นี่คือดงหยาง เพื่อนสนิทของฉันเอง สวัสดี พอดีฉันได้ยินมาว่า เธอกำลังทำการทดลองเกี่ยวกับการพัฒนาสมองสุนัข ฉันขอเข้าไปดูได้ไหม ได้แน่นอน การทดลองประสบความสำเร็จ ตอนนี้เขา กำลังตั้งใจอ่านหนังสืออยู่เลยล่ะ <laughs> บักบัก ฮะ สุนัขกำลังอ่านหนังสืออย่างนั้นเหรอ ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จอย่างมาก น้องหมาใช้ระยะเวลาไม่นาน และตอนนี้น้องหมาก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ห้อง มันเรียนรู้ได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ความฉลาดของมันได้เพิ่มขึ้นมากเลยล่ะ คุณลองทักทายมันดูสิ สวัสดีเจ้าสุนัข ฮะ เฮ้ย ฉันถูกสุนัขเมินอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ทำแบบนั้นไม่ได้นะ ห้องห้อง แล้วมันจะมีผลข้างเคียงต่อร่างกายของเขาไหม ฉันว่าน่าจะไม่มีผลข้างเคียงนะ ตัววัดทางกายภาพก็ปกติ ไม่มีสิ่งผิดปกติเลย คุณหลิน คุณเป็นคนที่น่าทึ่งจริงๆ คุณคงถูกด็อกเตอร์สอนมาดีสินะ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ฉันเป็นแค่ผู้ช่วยของที่นี่น่ะ แต่ผมได้ยินมาว่าด็อกเตอร์ฉินได้ทำการวิจัยและพัฒนาสติปัญญาของมนุษย์ หากการวิจัยประสบความสำเร็จ มันจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับประโยชน์ของมนุษยชาติ ใช่แล้ว เหลือเพียงแค่ทดลองกับทางคลินิกเท่านั้น นี่เป็นการก้าวหน้าครั้งใหญ่ในวงการแพทย์ เป็นอย่างนั้นเหรอ ผมหวังว่าผมจะได้เห็นมันนะ คุณรออีกไม่นานนักหรอก การค้นคว้าของด็อกเตอร์เข้าใกล้ความสำเร็จแล้ว มันเยี่ยมมากจริงๆ อย่างนั้นคุณหลิน คุณคงมีงานให้ทำอีกเยอะ ผมไม่รบกวนคุณแล้วล่ะ โอเคค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะ อย่างที่ด็อกเตอร์ฉินพูด มันน่าจะพร้อมเมื่อไหร่ก็ได้ เตรียมตัวเอาไว้ รับทราบครับ ฮะ ลินวาน เอ๊ะ นายมาทำอะไรที่นี่ ถ้าเป็นคำสารภาพล่ะก็ ฉันขอเตือนนาย รีบไสหัวไป ไม่ใช่อย่างนั้น เธอกำลังเข้าใจผิด ใจเย็นๆก่อน และฟังฉันอธิบาย ลินวาน เธอควรออกไปจากสถาบันวิจัยของดร.ฉิน หายนะกำลังจะมา ฮะ หายนะเหรอ ตระกูลดงและตระกูลลุยโอหยาง เป็นผู้ร่วมมือในการทำวิจัยนี้ แต่ความตั้งใจของทั้งสองตระกูลจะเป็นอันตรายต่อการวิจัย มันอาจจะไม่ปลอดภัย ถ้าพวกเขาตัดสินใจที่จะสู้กัน เธอควรออกไปจากที่นี่ ตระกูลดง ตระกูลหลุยโอหยาง ฮะ ดงหยาง เขาต้องมาที่นี่เพื่อดูความคืบหน้าของงานวิจัยแน่ หากมันเป็นเรื่องจริง ฉันจะไม่ทิ้งด็อกเตอร์ ฉันไม่ใช่คนที่จะมากลัวความตาย นี่ไม่ใช่เวลามาอารมณ์เสียนะ อย่ามาพูด ฉันไม่มีอารมณ์มาเถียงด้วย คุณลินมาช่วยฉันหน่อย โอเคค่ะ ฉันกำลังไป ขอบคุณที่บอกฉัน ฉันจะระวัง นายไปได้แล้ว เฮ้ยกำหมัด ฉันจะไม่ปล่อยให้อะไรเกิดขึ้นกับเธอแน่ ได้ยินไหมใบหาว รีบแจ้งกลุ่มของพวกเราให้รีบพาหลินวานไปอยู่ในความดูแลของพวกเรา หากมีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะฆ่าพวกมันให้หมด ได้ครับนายน้อย หลังจากที่ชายหนุ่มเดินออกไป น้องหมาที่ได้ยืนดูอยู่ก็เกิดอาการสงสัย ตัดภาพมาที่ลินเจียและเสี่ยวซาน นายแน่ใจนะว่านายเอาเงินทั้งหมดไปพนันกับการแข่งม้าหมดแล้ว อย่างน้อยน่าจะมีสำหรับค่าแท็กซี่บ้างสิ เฮ้ย ใครจะไปรู้ว่าความสามารถของเธอทีนจะย้อนมาหาพวกเรา ทางที่ดีนายไม่ควรบอกพี่สาวฉัน เอ๊ะ มีอะไรอย่างนั้นเหรอ นี่คือ ฉันแค่รู้สึกว่ามีสิ่งผิดปกติที่นี่ จากนั้นฉันก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งแอบทำลับๆล่อๆ ตรงสถาบันด็อกเตอร์ฉิน พูดสิว่าเป้าหมายคือใคร ไม่ยอมพูดอย่างนั้นเหรอ เอาละอย่างน้อยต้องรุนแรงกันสักหน่อยแล้ว อย่ามาโทษแล้วกันนะ ช้าก่อนเพื่อน ถ้านายทำแบบนั้นมันจะรุนแรงเกินไปสำหรับผู้หญิง มานี่มา ฉันจะใช้แท่งทำความสะอาดอันนี้ทำความสะอาดให้เอง นายจะทำอะไรนะ ตัดภาพมาที่ตึกแห่งหนึ่ง ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมนายน้อยถึงติดผู้หญิงคนนั้น นั่นน่ะมันไม่ใช่ธุระของเรา เฮ้ยฉันแค่ถามเฉยๆน่ะ ทำไมหมายเลขหนึ่งยังไม่กลับมาอีกนะ อะแฮม นายหมายถึงคนนี้น่ะเหรอ เฮ้ยพวกแกทำอะไรกับเธอน่ะ ฉันน่ะแค่ทำความสะอาดให้เธอนิดหน่อย แต่เธอดันตกใจก็เลยหมดสติไป ฟริง ไอ้ผู้ชายน่ารังเกียจ ตูม หมายเลขสอง เสี่ยวซานสิ่งประดิษฐ์ของนายนี่มันสุดยอดจริงๆเลย แน่นอน บ้าเอ้ย ฉันจะฆ่าแก หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้พุ่งไปโจมตีหลินเจีย เสะ ฟึบ เฮ้ย แกเป็นใครกัน ในจังหวะนั้นเองเสี่ยวซานได้พุ่งไปที่ข้างหลังแล้วก็เอาเครื่องทำความสะอาดจิ้มเข้าไป นายไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ อะไรวะเนี่ยนายควรจะเหลือไว้สอบสวนสักคนหนึ่งสิ ไอ้พวกคนในองค์กรน่ะมันไม่ยอมพูดง่ายๆหรอก เราหาเบาะแสผ่านสัมภาระของพวกมันก็ได้ นี่ไงนี่มันคืออะไรน่ะ หลังจากนั้นเสี่ยวซาน ก็ได้หยิบตราสัญลักษณ์บางอย่างขึ้นมา นี่มันสัญลักษณ์ของหนึ่งในตระกูลที่ยิ่งใหญ่ ตระกูลมังกร ตระกูลมังกรอย่างนั้นเหรอ นายน้อยหลงเหวินเฟย เอ๊ะ นายรู้ด้วยเหรอว่ามันคือใครน่ะ ถ้าฉันเดาไม่ผิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เจ้านั่นน่ะคงถูกลินวานปฏิเสธมา หมอนั่นก็เลยจะข่มขืนลินวานเป็นการล้างแค้น เฮ้ย ไปสั่งสอนเจ้าพวกนั้นกัน ให้มันแน่ใจว่าเจ้าพวกนั้นจะไม่กล้ามาเล่นสกปรกกันอีก ตัดภาพมาที่คฤหาสน์ตระกูลมังกร กริ๊งกริ๊งเสียงโทรศัพท์ ฮัลโหล นายน้อยครับมีผู้ชายสองคนจากกลุ่มสวรรค์ ถูกแก้ผ้าแล้วแขวนไว้บนต้นไม้ครับ ส่วนผู้หญิงอีกสองคนไม่มีรอยขีดข่วน แต่เราพบของเหลวแปลกๆครับ พวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ครับแต่ว่า พวกเขาจำอะไรไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เฮ้ย เข้าใจแล้ว นำตัวพวกนั้นกลับมาซะ รับทราบครับ ทีมนั้นเป็นทีมที่ถูกคัดเลือกมาโดยเฉพาะ ที่สามารถรับมือกับฮีโร่ rank A ได้ถึง2 คน คนที่จะทำแบบนี้ได้ คิดว่าน่าจะเป็นหมอนั่น คนจากตระกูลดง ดงหยาง แม่งเอ้ย หมอนั่น ต้องเห็นฉันเข้าไปหาหลินวาแน่ๆเลย ไอ้เวรนั่นไม่ควรแตะต้องเธอ ฮาชิว คุณชาย สบายดีไหมครับ ไม่มีอะไร มุ่งหน้าไปที่บ้านเฉียวเถอะ รับทราบ ตัดภาพมาที่พวกหลินเจีย ฉันว่าบางทีเราไม่ควรทำแบบนั้นนะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันลบความทรงจำของพวกนั้นไปหมดแล้ว ไม่ ฉันหมายถึงมันน่าจะเนียนกว่านี้ ถ้าเรายกแขนหมอนั่นขึ้นอีกสัก15 องศา นายคิดว่าเรากำลังจับท่าคอสเพลย์หรือไงฮะ ห้องปฏิบัติการพัฒนาสมอง ทำไมถึงนานแบบนี้เนี่ย โตโต้อ่านหนังสือไปถึงฟิสิกส์ควอนตัมแล้วนะ ฮะ โตโต้ ก็สุนัขที่เพิ่งพามานี่ไง ทำไมเธอถึงตั้งชื่อแบบนั้นล่ะ เขาเสนอชื่อขึ้นมาเองน่ะ นี่มันเรื่องตลกใช่ไหมเนี่ย สถาบันพัฒนาสมอง สามารถพัฒนาสุนัขที่มีสติปัญญาได้อย่างนั้นเหรอ เจ้านั่นมีแม้กระทั่งนามสกุลด้วยนะเว้ย เจ้านั่นอยากจะได้ผลประโยชน์จากตระกูลไหนกันนะ โอ้โตโต ตริง แกต้องการอะไรนะ่ะ โตโตะที่มีท่าทีหิวกระหาย ได้กระโดดพุ่งไปหาเสี่ยวซาน ฟูฟ้าฟูฟ้าเอ็ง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 เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย โตโตะกำลัง What the fuck หาอะไรอยู่วะนั่น นี่มันโหดร้ายเกินไปแล้ว ฉันไม่อยากดูเลย อู้ เจ้านั่นทำได้แม้กระทั่งเปิดขวดนมด้วยตัวเอง ฉันว่าความฉลาดของมันน่าจะเพิ่มขึ้นอีกเยอะ โชคดีที่ฉันไม่ได้เก็บของของมันไว้กับฉันนะ คงจะมีหลายจุดที่ต้องแก้ไขล่ะ แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนเลย อ้อ แล้วก็หลินวาน ใส่นี่ไว้ซะ อะไรนะ่ะ หากว่าเธอตกอยู่ในอันตรายแล้วก็ แค่กดปุ่มที่อยู่ตรงจี้นี่ ฉันจะรีบตรงมาช่วยเธอเลย นี่นายรู้แล้วเหรอ หลินวานฉุดคิดขึ้นมาในใจ ตระกูลดงและตระกูลโอหยาง เป็นผู้ร่วมสนับสนุนการวิจัยนี้ ไม่นะ มันอันตรายเกินไป ฉันจะให้เขารู้เรื่องนี้ไม่ได้ รู้อะไรงั้นเหรอ รู้ว่านายปัญญาอ่อนแค่ไหนยังไงเล่า เพลี้ย โอ้ย ฉันอยู่แต่ในห้องแลบ จะไปเจออะไรที่มันอันตรายได้ยังไง เธอเนี่ยชักจะมือหนักขึ้นทุกวันแล้วนะ เอาน้องกลับบ้านไปด้วย ฉันต้องทำวิจัยต่อ ไปกันเถอะ ไปบ้านนายนะ เอ๊ะ สุนัขตัวนี้อันตรายเกินไป ถ้าไปไว้บ้านนายน่าจะปลอดภัยกว่า นายน่ะปลอดภัยอยู่แล้ว แล้วตูล่ะ เฮ้ย2 วันต่อมา ภายนอกบ้านของตงเฉียว ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะครับ เธอทีนที่กำลังหาข้อมูลอยู่ เขาได้คิดขึ้นมาว่า นอกจากประธานตงหยางมาเยี่ยมแล้ว คุณนายตงก็อยู่บ้านคนเดียวมาตลอด2 วัน ดูเหมือนคืนนี้ก็คงเหมือนกันสินะ เสียงชาวบ้านระแวกนั้น เวนเอ้ย โทรทัศน์เสียอีกแล้ว หนวกหู แม่ เพดานทะลุอีกแล้ว ที่รักคะ หน้าของฉันมีริ้วรอยเพิ่มอีกแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โชคของฉันวันนี้ไม่ดีเลย เกิดอะไรขึ้นกับโชคของฉัน เล่นเกมอะไรก็แพ้ แถมแรงยังตกยับอีก ช่างเป็นคืนที่เงียบสงบจริงๆ หืม ทำไมคุณนายตรงถึงได้ออกมาข้างนอกกัน ฮะ หมอนั่นใคร ดูเหมือนจะเป็นผู้ดีมีตระกูลซะด้วย ฉันต้องแจ้งให้พวกนั้นรู้ซะแล้ว ฮัลโหล ลินเจีย ตัดภาพมาที่ผู้ดีมีตระกูล โย่ คุณนี่ช่างดูดีชะมัดเลย คุณชายแห่งตระกูลโอหยาง อุตส่าห์มารับฉันถึงที่นี่แบบนี้ ฉันเสียมารยาทจัง ไม่มีทางเลือกนี่นา ถ้าผมไม่มารับด้วยตัวเอง ใครจะไปรู้ว่าคุณจะสร้างปัญหาอะไรขึ้นอีก ใช่ไหมล่ะครับ คุณคู่มั่น ชิ ไปกันได้แล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไง ฝากติดตามต่อ EP หน้าด้วยนะครับ